สวัสดีค่ะอยู่ศรีสะเกษค่ะวันนี้น้องหญิงพักที่โรงแรมบีทูศรีสะเกษหรือเกษรีเก้านั่นเองค่ะน้องหญิงขับรถต้องไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถนนขุขันธ์เห็นไปซิมสมนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไปหาที่จอดรถได้เลยค่ะ จะบอกว่าวันนี้คนเยอะมาก คนพักหลายบักค่ะค่ะบีทูศรีสะเกษค่ะตั้งแต่มาเป็นบีทูศรีสะเกษหูซึกว่า เต็มตลอดราคาไม่แพงด้วยนะ ราคาถูกมากเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ ราคาเริ่มต้น350 บาท รวมวงรวมแวตเรียบร้อยค่ะ445 บาทหนึ่งค่ะ จองในแอป Agoda นะคะ อันนี้เป็นโต๊ะแดงเห็นไหมโต๊ะแดงร้านลาบโต๊ะแดงเขาก็มาเปิดตรงใต้โรงแรม บีทูศรีสะเกษนะคะ น้องหญิงเขาไปจอดรถค่ะ หลังจากจอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหญิงก็ไปเช็คอินนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตึกบีทูศรีสะเกษมีทั้งหมด11ชั้นค่ะวันนี้น้องหญิงพักอยู่ชั้น8นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศค่ะ อันนี้ในอาคารค่ะ น้องหญิงติดนิดนึงค่ะ โดนแห้ง เวลาเช็คอินกรอกเอกสารเยอะไปหน่อยค่ะ รู้สึกว่า อาจจะเป็นระบบของเพื่อนนะคะ แต่ว่ามันก็สิเมื่อยสำหรับเฮาในจักหน่อยนะคะ มาจำเป็นเงินสด500 บาทนะคะ บัตรประชาชนต้องมีทุกคนนะคะ มาถึงแล้วค่ะชั้น 8 นะคะ ห้อง renovate ใหม่นะ สวยงามมากทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในห้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ระบบกุญแจเป็นคีย์การ์ดนะคะ ความปลอดภัยสูงสุดค่ะ นี่ค่ะมาในห้องละค่ะ จะบอกว่าโอเคนะ ห้องเล็กกระทัดรัดแต่ว่าสะอาดสะอาดมากเป็นห้องใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เป็นงาน built-in นะคะ มีหมวก มีสบู่ มียาสระผมให้นะคะ เดี๋ยวเป็นเตียง6 ฟุตค่ะ มีทีวีให้ดูจ้าบรรยากาศห้องน้ำก็สะอาดสะอาดถือว่าใช้ได้นะคะบีทูศรีสะเกษถือว่า เลิศไม่น่าล่ะคนมาพักเยอะอยู่ใจกลางเมืองน้ำค่ะอยู่ไกลศูนย์แห่งปราสาทนะคะ มาเมืองวิวบรรยากาศค่ะด้านนอกอันนี้วิวทางนี้สิบ่งามปานใดค่ะ เพราะว่าไม่เห็นตึกใหญ่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเมืองศรีสะเกษเห็นลานจอดรถนำค่ะ โอเคค่ะบีทูศรีสะเกษน่าพักมาก แนะนำนะคะ ไปพักได้เลยจ้าสวัสดีค่ะ